สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 17 ตุลาคม 2568 และเช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ครับผม แต่ก่อนอื่นใดนั้นนะครับเราจะไปทำการใดๆนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่าน โชคดีนะครับผม มาดูครับ พอดีวันนี้นะครับ ผมไม่มีปากกานะครับ ผมอยู่ที่ทำงานนะครับผมปากกา ผมไม่ได้เอามานะครับผม ก็เลยต้องใช้ปากกาด้ามนี้นะครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูครับผมเรามาดูส่วนของ ผลงานเมื่อวานแนวทางเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อวานผมวางรูดไว้678นะครับ678 678 นี้นะครับพร้อมสถิติที่เห็นทั้งหมดนี้ผมนะครับ เช็คให้นะครับ ทำสถิติให้แค่7หน่อยนะครับผมนั่นก็คือหน่อย เฉพาะกิจ หน่อยกาชาด หน่อยพิเศษ หน่อยปกติ หน่อย VIP หน่อยสามัคคีและหน่อยพัฒนานะครับผมแค่7หน่อยนะครับผม ส่วนนะครับผม FC พี่น้องนะครับสามารถนำไปใช้นะครับ กับหน่อยทุกหน่อยได้ตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับผมเป็นแนวทางนะครับ ทีนี้เมื่อทราบข้อมูลดีแล้วเราก็นะครับ มาดูครับผมวางรูด6 7 8 7หน่อยนั้นเข้ากี่ครั้งครับผม นะครับ6เข้าไปที่26กา นะครับ6มา1ครั้งนะครับ6มา1ครั้ง7ครับ7เข้าไปที่79ปกติ 77V 77สานะครับ78พัดนะครับ7มา1 2 3 4 5 6รอบนะครับ6รอบ 8ครับ8มาที่38กิจ58กา81พิ38V 81พัดแล้วก็78พัดนะครับ8มา1 2 3นะครับ4 5นะครับมา5รอบ 6 รอบนะครับมา 6 รอบ6บวก6เป็น 12 12บวก1เป็น 13นะครับ13 ครั้งนะครับผมใน 7 หน่อยนะครับ สายลูดสายตัวช่วยนะครับผม นะครับก็ถือว่ายังทำงาน นะครับ เป็นอย่างดีนะครับผมนะครับเป็นประโยชน์กับพี่น้องในทุกๆวันนะครับ เมื่อสายลูดสายไปสายตัวช่วยนะครับผม เข้าไปที่ 13 ครั้งใน 7 หน่อยแล้ว เรามาดูครับ12 คู่เจาะนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ12 คู่เจาะ 12 คู่เจาะนี้ก็เข้าไปที่นะครับผม58 กานะครับคู่เจาะคู่เน้น 38 กิจคู่เจาะคู่เน้น 38 V คู่เจาะคู่เน้น 78 พัดคู่เจาะคู่เน้น 77 V คู่77 V แล้วก็ 77 สานะครับเข้าไป 1 2 3 4 5 6 6 คู่เจาะนะครับเข้าไป 6 คู่เจาะ ก็ดีใจ FC พี่น้องด้วยครับผมนะครับ6 คู่เจาะกับ 13 นะครับ 13 นะครับ ครั้ง ของ สายตัวช่วยสายตัวลูดนะครับผมก็ถือว่า วันที่ 17 เมื่อวานนี้ก็ถือเป็นแนวทางที่นะครับผมค่อนข้างดีมากนะครับค่อนข้างดีมาก ส่วนตรงนี้ครับตรงนี้คือนะครับที่ผมทำไว้ ชอบส่วนตัวนะครับ จัดทำขึ้นชอบส่วนตัว สำหรับนะครับผม แล้วก็สำหรับพี่น้องงบน้อยด้วยนะครับงบน้อย สายตัวลูดนะครับผม3ตัวผมดึงลงมา6กับ8นะครับเหลือ2ตัว6นั้นมา1ครั้ง8มาทั้งหมด6ครั้งเท่ากับ7ครั้งใน7หน่อยนะครับผม นะครับ สายตัวลูดเข้าไป7ครั้งใน7หน่อยนะครับ ส่วนคู่เจาะครับ6คู่เจาะนะครับ6คู่เจาะนั้นนะครับเข้าไปที่นะครับ58กา นะครับ38กิจ38 V แล้วก็78พัดนะครับ6คู่เจาะเข้าไป4คู่เจาะนะครับผม ก็นะครับผมขอแสดงความดีใจ FC พี่น้องอีกครั้งครับผมนะครับสำหรับแนวทางของวัน ที่ 17 ตุลาคม 2568 ครับผมนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับผม ทีนี้เรามาดูส่วนของวันที่ 18 ครับตุลาคม 2568อ๋อ มันมี เศษกระดาษมาติดมาด้วยนะครับขออภัย นะครับ ทีนี้ส่วนตรงนี้ผมขอใช้ปากกานะครับปากกาเพราะว่าผมไม่ได้เอาปากกาตรงนั้นมานะครับ ลืมหยิบมานะครับ มาดูครับผมนะครับ มองเห็นกันหรือเปล่าเนาะ ต้องซูมแล้วมั้ง ต้องซูม นะครับ ขออภัยจริงๆนะครับผมก็หลายอย่างนะครับแฟนผมก็นะครับไม่สบายนะครับ ผมก็ทำหลายอย่างก็หลงหลงลืมๆงานก็ต้องมาทำนะครับเลขนาคราช วันนี้วันที่18นะครับ18 ตค68นะครับ แนวทางหน่อย มองเห็นนะครับพี่น้อง เห็นอยู่เนาะ วางรูดไว้ครับผม3 4 5ครับไม่ได้เอาปากกามานะครับ3 4 5คู่เจาะครับผม35 30 56 50 90 91 94 01ครับ04 14 45 51ครับผมนะครับมี12คู่เจาะนะครับ ทั้งหมดนี้ใช้กับแนวทางนอยตลอดทั้งวันนะครับพี่น้องเป็นแนวทาง ของนอยตลอดทั้งวัน ส่วนชอบมากนี้เป็นชอบส่วนตัวนะครับจัดทำขึ้นเพื่อนะครับผมพี่น้องงบน้อยนะครับผมชอบมาก ให้รูดไปที่4กับ5ครับ นะครับจาก3ตัวเหลือ2ตัวนะครับ นะครับ ครับมาดูที่ผม ชอบมากนะครับชอบไปที่นะครับ ชอบไปที่90 91 94ครับ 01 1 04 14 ครับ นะครับ เอาละครับผมสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2568 ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม FC พี่น้อง ก็ขออวยพรให้นะครับผมเป็นแนวทางที่ดีต่อพี่น้องทุกๆท่านครับในทุกๆวัน นะครับขอทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ